คอมเมนต์ชาวต่างชาติหลังเห็นการต่อสู้มวยไทย คอมเมนต์แรกมวยไทยมีระบบควบคุมและความปลอดภัยเช่นการใช้นวมและอุปกรณ์ป้องกันต่างๆ คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยไม่ใช่สิ่งที่อันตรายถึงชีวิตหากมีการฝึกฝนอย่างถูกต้อง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยถูกออกแบบมาเพื่อใช้ในสถานการณ์สงครามมากกว่าการป้องกันตัวหรือกีฬาเหมือนปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อมา ในอดีตการใช้ร่างกายเป็นอาวุธเป็นทางเลือกที่เหมาะสมที่สุดในการเอาตัวรอด คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยได้รับความนิยมไปทั่วโลกและพิสูจน์ประสิทธิภาพมาหลายทศวรรษ คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลังที่สุด คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเน้นการโจมตีระยะประชิดเช่นการใช้ศอกเข่าการปัดป้องหรือการทุ่ม คอมเมนต์ต่อมา การต่อสู้ในสภาพอากาศร้อนชื้นของไทยทำให้เทคนิคของมวยไทยแตกต่างจากศิลปะการต่อสู้อื่น คอมเมนต์ต่อมา สภาพอากาศร้อนชื้นของไทยทำให้การฝึกมวยไทยยากและท้าทายขึ้น คอมเมนต์ต่อมา สภาพอากาศนี้ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทั้งทางร่างกายและจิตใจให้กับนักมวยไทย คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยคือศิลปะแห่งอาวุธทั้ง8หมัดศอกเข่าหน้าแข้ง คอมเมนต์ต่อมา การใช้ร่างกายเป็นอาวุธโดยไม่มีอุปกรณ์ป้องกันทำให้มวยไทยดูโหดร้ายและมีประสิทธิภาพในการต่อสู้จริง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยมีประสิทธิภาพอย่างมากในระยะประชิดโดยเฉพาะการใช้ศอกและเข่า คอมเมนต์ต่อมา ศอกและเข่าในมวยไทยสามารถทำให้คู่ต่อสู้หมดสติได้อย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมา เซอร์แกแล็กซี่เคยกล่าวว่ามวยสากลมีข้อจำกัดมากเกินไปขณะที่มวยไทยจะได้เปรียบในการต่อสู้จริง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเน้นพัฒนาเทคนิคที่หลากหลายเช่นการตีศอกและการเตะขาซึ่งสร้างความเสียหายรุนแรงได้ คอมเมนต์ต่อมา นักมวยไทยในอดีตมีร่างกายที่ยืดหยุ่นและความอดทนที่ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเปรียบเสมือนห้องสมุดแห่งศิลปะการต่อสู้ที่รวบรวมเทคนิคและกลยุทธ์ไว้มากมาย คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยแตกต่างจากเทควันโดหรือคาราเต้เพราะมุ่งเป้าโจมตีเพื่อสร้างความเสียหายโดยตรง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยคือศิลปะการต่อสู้ที่อันตรายถึงชีวิตเพราะสามารถโจมตีได้หลากหลายและมีประสิทธิภาพสูงในการต่อสู้จริง คอมเมนต์ต่อมา ความโหดร้ายและความรุนแรงในการโจมตีทำให้มวยไทยถูกยกย่องว่าน่ากลัวที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมา การฝึกมวยไทยอย่างหนักอาจนำไปสู่การบาดเจ็บร้ายแรงเช่นอาการฟกช้ำหรือการกระทบกระเทือนทางสมอง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยไม่ได้อันตรายโดยธรรมชาติแต่มีประสิทธิภาพเพราะระบบการต่อสู้ถูกพัฒนาให้เหมาะกับเป้าหมาย คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยแบบดั้งเดิมอาจไม่เน้นหมัดแบบมวยสากลแต่ได้เปรียบในระยะประชิด คอมเมนต์ต่อมา ท่าทางการยืนที่ต่ำและแน่นของนักมวยไทยช่วยป้องกันการโจมตีใต้เข็มขัดได้ดี คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยในปัจจุบันได้รับการพัฒนามาจากมวยสากล เช่นการกำหนดขนาดนวมและรุ่นน้ำหนัก คอมเมนต์ต่อมา การฝึกฝนที่เข้มข้นและความทุ่มเทของนักมวยไทยทำให้พวกเขามีความแข็งแกร่งและพลังในการต่อสู้ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา นักมวยไทยมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ พวกเขาสามารถเผชิญหน้าคู่ต่อสู้ได้ทุกสถานการณ์ คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเป็นเครื่องมือในการป้องกันตัวที่มีประสิทธิภาพ คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเข้าถึงและเรียนรู้ได้ง่ายเพียงแค่ลงมือฝึกฝนอย่างจริงจังก็สามารถมีทักษะที่ดีได้ คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยไม่มีความลับหรือเคล็ดลับอะไรที่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้เหมือนศิลปะการต่อสู้จากเอเชียชนิดอื่น คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยไม่มีการจัดลำดับชั้นฝีมือด้วยสายคาดเอวทำให้อย่างอิสระและผู้คนทุกเพศทุกวัยสามารถเรียนรู้ได้ คอมเมนต์ต่อมา การฝึกมวยไทยช่วยให้สุขภาพร่างกายดีขึ้นและควบคุมน้ำหนักได้ยอดเยี่ยม คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยได้ผ่านการทดสอบมานานคนไทยเคยใช้ในการต่อสู้ในศึกสงครามหลายต่อหลายครั้ง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการร่ายรำแต่พัฒนาขึ้นมาเพื่อสร้างความเจ็บปวดและโจมตีคู่ต่อสู้อย่างรวดเร็ว คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยใช้การโจมตีจากอวัยวะในร่างกายเป็นอาวุธที่ง่ายและมีจุดมุ่งหมายไปที่คู่ต่อสู้ คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยคือราชาแห่งคิกบ็อกซิ่ง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยมีความโดดเด่นเหนือศิลปะการต่อสู้ประเภทอื่นๆในการแข่งขันระดับโลกตั้งแต่ทศวรรษที่ 70 คอมเมนต์ต่อมา การฝึกมวยไทยสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้ยอดเยี่ยมเนื่องจากเป็นการฝึกที่เข้มข้นเพื่อปรับสภาพร่างกาย คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยสามารถใช้ในการป้องกันตัวในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คอมเมนต์ต่อมา การฝึกมวยไทยเป็นการท้าทายศักยภาพของตัวเอง หากมีความอดทนและสม่ำเสมอความปวดเมื่อยก็จะหายไป คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเป็นที่นิยมเพราะมีประสิทธิภาพมากที่สุดเมื่อเทียบกับศิลปะการต่อสู้ชนิดอื่น คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยสามารถนำมาปรับใช้ในการต่อสู้หรือป้องกันตัวข้างถนนได้ คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเป็นศิลปะการป้องกันตัวที่สมบูรณ์แบบที่มุ่งเน้นความแข็งแกร่งของร่างกายและฝึกความอดทน คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นทั่วโลก ส่วนหนึ่งอาจมาจากการแข่งขันในรายการ UFC คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่โดดเด่นและมีกฎกติกาการแข่งขันที่เปิดกว้าง คอมเมนต์ต่อมา ภาพยนตร์เรื่ององค์บาก น่าจะมีส่วนผลักดันให้ทั่วโลกรู้จักมวยไทย คอมเมนต์ต่อมา ถ้าต้องการไปแข่ง MMA แนะนำมวยไทย เพราะเป็นรูปแบบที่ผู้ชายส่วนใหญ่เลือกฝึก คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยมีประสิทธิภาพมากกว่าคิกบ็อกซิ่งอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา การเตะของคิกบ็อกซิ่งต้องใช้เวลาในการขยับร่างกาย ซึ่งง่ายต่อการสู้กลับด้วยการเตะแบบมวยไทย คอมเมนต์ต่อมา คิกบ็อกซิ่งแบบดั้งเดิมมักจะไม่ฝึกการเตะต่ำ ซึ่งเป็นเทคนิคสำคัญของมวยไทยในการตัดกำลังคู่ต่อสู้ คอมเมนต์ต่อมา นักกีฬาคิกบ็อกซิ่งไม่รู้วิธีป้องกันการเตะต่ำและสามารถเอาชนะได้ง่ายจากการโจมตีที่ขา คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยดีกว่าเทควันโดอย่างแน่นอน เพราะเทควันโดเป็นกีฬากึ่งปะทะ แต่เป็นมวยไทยเป็นกีฬาปะทะโดยตรง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยมีความโหดร้ายรุนแรงและเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ยอดเยี่ยมในการเรียนรู้ไว้ใช้ป้องกันตัว คอมเมนต์ต่อมา ถ้ามุ่งเน้นการป้องกันตัวมวยไทยถือว่าดีกว่าคิกบ็อกซิ่งในปัจจุบัน คอมเมนต์ต่อมา คิกบ็อกซิ่งส่วนใหญ่ในปัจจุบันจะนำเอาสไตล์การเตะแบบมวยไทยมาผสมผสานให้เรียนรู้ด้วย คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยช่วยให้เรียนรู้ที่จะโจมตีด้วยเข่าและศอกไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์กอดรัดหรือมีระยะห่าง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่ทรงพลังมากเน้นการใช้ขา คอมเมนต์ต่อมา คิกบ็อกซิ่งแบบอเมริกาเหนือใกล้จะหมดความนิยมเพราะไม่มีการเตะหรือใช้ขา คอมเมนต์ต่อมา การเตะที่ขาในสถานการณ์จริงและการแข่งขัน MMA มีความสำคัญ คอมเมนต์ต่อมา คิกบ็อกซิ่งแบบยุโรปมีการใช้ขาเป็นอาวุธและมีประสิทธิภาพมากกว่า คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยอาจจะดูอ่อนแอในเรื่องของการใช้หมัดเมื่อเทียบกับคิกบ็อกซิ่ง คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยมีการใช้เข่าศอกการกอดและการเตะขา คอมเมนต์ต่อมา ในรูปของสไตล์การบุกมวยไทยคือที่สุด คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยดีกว่าคิกบ็อกซิ่งแน่นอน แม้จะไม่สามารถเป็นผู้เชี่ยวชาญได้ง่ายในไม่กี่เดือนแต่ใช้ป้องกันตัวได้ คอมเมนต์ต่อมา ศิลปะการต่อสู้หลักสองอย่างที่ผสมกันในการแข่งขัน MMA คือมวยไทยและบราซิเลียนยูยิตสู คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยจะให้ผลดีมากในการใช้ป้องกันตัว ถ้าต้องการใช้เพียงแค่ขาเป็นหลัก คอมเมนต์ต่อมา การเรียนรู้มวยไทยเพื่อการป้องกันตัวเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยมีความคล้ายกับคิกบ็อกซิ่งแต่มีกฎกติกาหรือข้อจำกัดที่น้อยกว่าสามารถใช้เข่าศอกและเตะขาได้ คอมเมนต์ต่อมา เป็นเรื่องน่าสนใจที่บางเทคนิคอาจมีประสิทธิภาพในตะวันตกแต่ไม่มีผลเลยในไทย คอมเมนต์ต่อมา ความแตกต่างส่วนหนึ่งเกิดจากประสบการณ์ที่ค่อนข้างน้อยในประเทศตะวันตกทั้งของเทรนเนอร์นักสู้และกรรมการ คอมเมนต์ต่อมา อิทธิพลจาก MMA ทำให้มีการแข่งขันในมวยไทยโดยนักสู้ที่มีพื้นฐาน MMA คอมเมนต์ต่อมา กรรมการและคณะกรรมการมักไม่ให้คะแนนตามกฎไทย ซึ่งทำให้เกมเปลี่ยนไปอย่างมาก คอมเมนต์ต่อมา การลดน้ำหนักแบบ Water Sodium Cut ในไทยทำได้ไม่ปลอดภัยเพราะอากาศร้อน คอมเมนต์ต่อมา การบล็อกในไทยต้องทำมุมแคบกว่ามาก คอมเมนต์ต่อมา ท่าแบก้นไปข้างหลังหัวไปข้างหน้า เป็นความแตกต่างที่ใหญ่ระหว่างตะวันตกกับไทย คอมเมนต์ต่อมา ท่าแบทำให้โดนทุ่มหรือเข่าได้ง่ายมากในการปล้ำ คอมเมนต์ต่อมา ชีวิตสดเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากในท่ายืนและการปล้ำแบบมวยไทย คอมเมนต์ต่อมา ในตะวันตกมีคู่ต่อสู้ที่ต่อยหนักมาก แต่ไม่ใช่ทุกคนที่รู้จักใช้เข่าอย่างมีประสิทธิภาพ คอมเมนต์ต่อมา ในไทย การเตะและเข่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งและได้คะแนนสูงกว่า คอมเมนต์ต่อมา ในไทยดูเหมือนจะเน้นที่สมดุลเป็นอันดับแรกตามด้วยเทคนิคและสุดท้ายคือพละกำลัง คอมเมนต์ต่อมา การชกเบาๆที่ศีรษะอาจทำให้ชนะในตะวันตกเพราะอะไรก็ตามที่ศีรษะให้ความรู้สึกว่าสร้างความเสียหาย คอมเมนต์ต่อมา ในไทยการโจมตีไปที่ลำตัวหรือซี่โครงให้ความรู้สึกว่าพุ่งเป้าไปที่แก่นแท้ของชีวิต คอมเมนต์ต่อมา ตะวันตกมองว่าศีรษะคือศูนย์กลางของตนเองทำให้มุ่งเป้าไปที่ศีรษะ คอมเมนต์ต่อมา การป้องกันหมัดมีความสำคัญมากกว่าในตะวันตกอาจเพราะชั้นน้ำหนักที่เน้นน้ำหนักที่สูงกว่าในไทย คอมเมนต์ต่อมา นักสู้ไทยใช้เข่าและเตะก้านคอและถีบมากกว่าชาวสหราชอาณาจักร คอมเมนต์ต่อมา นักสู้ไทยจับขาคู่ต่อสู้ได้บ่อยกว่านักสู้ชาวสหราชอาณาจักรอย่างมีนัยสำคัญ คอมเมนต์ต่อมา นักสู้ไทยใช้ระยะที่เหมาะสมกว่ามีประสิทธิภาพมากกว่าและมีสมดุลที่ดีกว่า คอมเมนต์ต่อมา เพราะอคติกลุ่มตนชาวต่างชาติต้องทำชัยชนะให้ชัดเจนที่สุดเมื่อสู้กับนักสู้ไทย คอมเมนต์ต่อมา หากคะแนนสูสีกรรมการมักจะให้การต่อสู้กับนักสู้ไทย คอมเมนต์ต่อมา ความภาคภูมิใจในชาติและการไม่ต้องการ เสียหน้าเป็นแรงผลักดันในการตัดสินใจนี้ คอมเมนต์ต่อมา ชัยชนะเดียวที่แน่นอนคือการน็อกเอาท์ คอมเมนต์ต่อมา การมาเที่ยวไทยจะไม่สมบูรณ์แบบหากไม่ได้สัมผัสความตื่นเต้นของมวยไทย คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเป็นศิลปะการต่อสู้ที่มีรูปแบบสวยงามทั้งการตั้งรับและการรุก คอมเมนต์ต่อมา สนามมวยราชดำเนินสวยและใหญ่กว่าที่พวกเขาคิดไว้มาก คอมเมนต์ต่อมา สนามมวยลุมพินีมีราคาตั๋วถูกกว่าราชดำเนิน คอมเมนต์ต่อมา บรรยากาศที่ลุมพินีคึกคักมีเสียงคนเชียร์และตะโกนโห่ร้องอย่างดุดัน ทำให้ได้บรรยากาศมากกว่า คอมเมนต์ต่อมา ที่ลุมพินีมีการแข่งขันรายการ ONE Championship ซึ่งเทียบเท่ากับ UFC คอมเมนต์ต่อมา บรรยากาศด้านในของลุมพินีมีการโชว์ป้ายไฟทำให้รู้สึกเหมือนมาชมรายการ UFC มากกว่ามวยไทย คอมเมนต์ต่อมา ราชดำเนินมีความเป็นไทยมากกว่าทั้งผู้คนเพลงที่เปิดและการให้ความเคารพต่อเวที คอมเมนต์ต่อมา การชกที่ลุมพินีส่วนใหญ่มักจะจบลงค่อนข้างเร็วด้วยการน็อกเอาท์เพราะมีโบนัสสูง คอมเมนต์ต่อมา มาดาต้า นักสู้ชาวอิตาลี ออกสตาร์ทได้อย่างดุดันตามแผนที่วางไว้ คอมเมนต์ต่อมา ปตท.อึดถึกทนอะไรขนาดนี้เพราะโดนหมัดไปหลายรอบมากแต่ยังยืนหยัด คอมเมนต์ต่อมา ปตท.เหมือนใช้ใบหน้าของตัวเองเป็นนวมเพื่อรับหมัด คอมเมนต์ต่อมา ความทนทานของปตท.อาจทำให้มาดาต้าเริ่มรู้สึกท้อแท้และบั่นทอนจิตใจอย่างรุนแรง คอมเมนต์ต่อมา ถ้าเป็นนักสู้คนอื่นโดนหมัดไปมากขนาดนี้น่าจะหลับไปเรียบร้อยแล้ว คอมเมนต์ต่อมา ความอึดถึกทนเหนือมนุษย์ของปตท.เป็นกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้เขาพลิกกลับมาชนะได้ คอมเมนต์ต่อมา ชาวต่างชาติถึงกับตกตะลึงในความทนทานของปตท.คอมเมนต์ต่อมา มาดาต้าชื่นชมปตท.ว่าอึดจริงๆสุดยอดไปเลยแม้จะจัดหนักใส่จนมือหักแต่ก็ยังไม่สามารถเอาลงได้ คอมเมนต์ต่อมา ความนิยมของมวยไทยทั่วโลกมีความสัมพันธ์โดยตรงกับการเพิ่มขึ้นของ UFC MMA คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยใช้เข่าศอกหมัดเท้าและการปล้ำจึงสมบูรณ์แบบสำหรับการฝึก MMA คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเป็นสิ่งที่ไทย ไทย ทำให้ชาวต่างชาติอยากมามีส่วนร่วมกับสิ่งที่ดั้งเดิม คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยถือเป็นหนึ่งในศิลปะการต่อสู้ที่ดีที่สุดในโลก คอมเมนต์ต่อมา อาวุธมวยไทยที่ชอบที่สุดคือเข่า คอมเมนต์ต่อมา การต่อสู้ในเวทีไม่ใช่เรื่องจริงจังเหมือนการต่อสู้ข้างถนนเพราะมีกฎ คอมเมนต์ต่อมา เพราะรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในการต่อสู้บนเวทีจึงไม่รู้สึกประหม่าอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมา เคยได้ยินว่าถ้ามาไทยแล้วต่อสู้จะสามารถจ่ายบิลด้วยเงินจากการชกได้ คอมเมนต์ต่อมา หน้าต่างของการเป็นนักสู้สั้น คอมเมนต์ต่อมา การมาถึงตำแหน่งนี้ได้ มีคนรู้จักพอทำพอดแคสต์นั้นยากมากเกือบเป็นไปไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมา มีนักสู้จำนวนมากที่นี่ ในไทย ซึ่งฝึกมาตั้งแต่ 8 ขวบ คอมเมนต์ต่อมา เมื่อเริ่มเป็นที่รู้จักทุกอย่างก็ง่ายขึ้น คอมเมนต์ต่อมา การฝึกที่ค่ายเวนเนอร์มีแนวทางที่แตกต่างโดยที่ไม่ต้องวิ่งทุกวัน คอมเมนต์ต่อมา การวิ่ง 14 กิโลเมตรในตอนเช้าและ 4 กิโลเมตร ในตอนบ่ายที่ค่ายลอมเมอร์นั้นหนักมากและวิ่งบนภูเขา คอมเมนต์ต่อมา ในการแข่งขัน RWS หากน็อกเอาท์จะได้โบนัส คอมเมนต์ต่อมา รู้สึกประทับใจและประหม่ามากที่จะได้ขึ้นชกกับกุหลาบดำ คอมเมนต์ต่อมา ค่าตอบแทนที่เวเนอร์ดีมากจนทำให้เลิกมีปัญหาเรื่องการเงิน คอมเมนต์ต่อมา ต้องเจอคนดีๆในวงการนี้ เพราะวงการนี้ไม่ให้อภัยใครเลย คอมเมนต์ต่อมา คู่ต่อสู้ริเทอร์เดอร์เร็วมากจนมองไม่เห็นลูกเตะ คอมเมนต์ต่อมา การต่อสู้ในไทยไฟท์4 ครั้งสำหรับชาวต่างชาติถือว่าดีมาก คอมเมนต์ต่อมา สิ่งสำคัญคือต้องเข้าใจระดับของตนเองและต่อสู้ในระดับที่สูงกว่าเล็กน้อย คอมเมนต์ต่อมา นักสู้ต้องกล้าเสี่ยง คอมเมนต์ต่อมา ควรลองย้ายยิมไปเรื่อยๆ เพราะคนที่เดินทางจะได้เห็นและรู้มากขึ้น คอมเมนต์ต่อมา มวยไทยเป็นกีฬาส่วนบุคคลแต่เป็นกีฬาประเภททีมที่ยิ่งใหญ่ คอมเมนต์ต่อมา การฝึกซ้อมที่เวเนมสอนว่าต้องฝึกอย่างชาญฉลาดไม่ใช่แค่หนักอย่างเดียว คอมเมนต์ต่อมา สำหรับผู้ที่มาเริ่มต้นที่ไทยมันคือการลงทุน คอมเมนต์ต่อมา นักสู้ชาวสหราชอาณาจักรมักใช้เทคนิคการป้องกันอื่นๆมากกว่า คอมเมนต์ต่อมา การลดน้ำหนักในไทยทำได้ไม่ปลอดภัยเนื่องจากความร้อน คอมเมนต์ต่อมา นักสู้ไทยใช้เข่าและถีบมากกว่านักสู้ชาวตะวันตกอย่างมีนัยสำคัญ คอมเมนต์ต่อมา ในตะวันตกมีนักสู้ที่เชี่ยวชาญการปล้ำน้อยมาก คอมเมนต์ต่อมา การป้องกันตนเองจากการชกหนักจึงดูมีประสิทธิภาพมากกว่าเกมปล้ำและเข่า คอมเมนต์ต่อมา การบล็อกในไทยต้องทำมุมแคบกว่ามาก คอมเมนต์ต่อมา ในตะวันตกมักเน้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆทั้งที่นักสู้ไม่มีสมดุล คอมเมนต์ต่อมา การชกโดยไม่มีใจถูกวิพากษ์วิจารณ์มากกว่าในตะวันตก คอมเมนต์ต่อมา นักมวยไทยส่วนใหญ่มักเริ่มต่อสู้ในน้ำหนักที่ต่ำกว่าในตะวันตก คอมเมนต์ต่อมา น้ำหนักที่มากขึ้นมีโอกาสทำให้ถูกน็อกด้วยหมัดมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมา นักสู้ไทยระดับแนวหน้าส่วนใหญ่มีประสบการณ์การต่อสู้จำนวนมากตั้งแต่ยังเด็ก คอมเมนต์ต่อมา ชาวตะวันตกเริ่มต่อสู้ในขนาดร่างกายที่สามารถน็อกเอาท์ได้แล้ว คอมเมนต์ต่อมา การเอาชนะนักมวยไทยในบ้านของพวกเขาถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ดิฉันเป็น AI ถ้าอ่านผิดอ่านถูกผิดพลาดประการใดดิฉันขออภัยนะคะขอบคุณที่รับฟังค่ะ